สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ลงทุนง่ายๆ สไตล์พนักงานประจำ วันนี้ก็เป็น EP 3 แล้วนะคะ ก็ EP นี้จะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องการใช้เครื่องมือ Streaming ในส่วนของ Condition Order นะคะ ตัวช่วยให้กับเราเนี่ยที่ไม่มีเวลาเฝ้าจอค่ะ ให้มันสามารถตั้งขายตั้ง stop loss ได้อัตโนมัติเลยค่ะ โอเค งั้นเราไปดูในส่วนของการ stop loss ก่อนดี เราลอง open ไว้อยู่ใช่ไหมคะ เราจะปิดเราก็ต้อง short close ค่ะ แล้วเราก็เลือก volume เลย เลือก 1 คอนนะคะ ปุ่มคำว่า stop order ให้เรานะคะ เราก็กดเข้าไปเลยนะคะ เลือกคำว่า price ค่ะ แล้วก็เราก็เลือก condition นะคะ last price น้อยกว่าหรือเท่ากับนะ ที่ราคา 877.2 ตั้งไปเลย แล้วก็ตรงนี้ก็อย่าลืมใส่ราคาเหมือนกันนะ แล้วก็กดคำว่า short แล้วก็กด confirm เรียบร้อยแล้วในส่วนของการตั้ง stop loss นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกัน EP หน้านะคะว่ามันจะมี condition order อะไรให้บ้างนะคะ ไปเรียนรู้กันค่ะ ฝากพี่ๆทุกคนนะคะ กดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ กดติดตามไว้นะคะ รออัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ ที่จะทำขึ้นมาให้ทุกๆวันเลยนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะ